จะเอาดาบไปไหนเห็นบ่เนี่ย
ฮะ
จะเอาดาบไปไหน
มานี่มานี่เดี๋ยวจะบอกให้ เพื่อนๆเตรียมตัวกันหรือยัง งานศาสตราล้านนาณเขลางนคร
วันไหนวันไหน
วันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2568
เอาละงานจัดที่ใด
งานจัดที่วัดปงสนุกเหนือ จังหวัดลำปาง เตรียมเสื้อหนาๆแล้วกุมดาบให้แน่นๆพกดาบของท่านไปรับลมหนาว ศาสตราเพื่อนแลมิตรภาพ
เอาละงานนี้มีอะไรบ้างอะ
ในงานนะครับก็มีเพื่อนๆนักสะสมเรือรวมนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับนำศาสตราวุธโบราณในครอบครองเป็นงานชั้นดีชั้นเลิศที่เก็บรักษาไว้ เอามาจัดแสดงจัดโชว์ร่วมกัน ได้ข่าวแว่วมาว่าโต๊ะที่เพื่อนๆจองกันไว้นะ มีเกิน 45 โต๊ะแล้วนะ แล้วในงานก็ยังมีการสาธิตเรื่องของเชิงช่างนะครับ ซ่อมสร้างศาสตราให้เพื่อนๆได้พูดคุยกับช่างโดยตรงหรือสลาโดยตรงนะ และเพื่อนๆท่านใดที่สะพายดาบไป แล้วอยากจะสอบถามในดาบของท่านนะเป็นดาบอะไรยังไงมีจุดเด่นจุดสำคัญจุดชี้ในการดูยังไงก็ไปขอความรู้กันได้งานในแบบเพื่อนๆล้อมวงกันมานั่งสนทนา
ล้อมล้อม
ล้อมวงมานั่งสนทนาร่วมกันนะครับ
อ่ะ
ไฮไลท์สำคัญก็จะมีคุณเปิ้ลชิคาโก้นะนำศาสตราวุธชั้นเลิศเลยบอกเลยครับชั้นเลิศชั้นดีแล้วก็เป็นของที่เราไม่ค่อยได้พบเห็นในเมืองไทย
แล้วพี่เคยเห็นหรือยัง
ไม่เคยเห็น
อ่ะโอเค
คุณเปิ้ลเนี่ยเขาจะประมูลมาจากต่างประเทศนะครับเอามาจัดแสดงโชว์ร่วมกันแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์
อืม
ในเรื่องของอาวุธที่อยู่ต่างแดน
แล้วงานนี้พี่เอาอะไรไปบ้างอะดาบอะไร
ดาบล้านนาปลายบัวประมาณ 6-7 เล่มเอาเซตแบบนี้ไปทั้งหมดเลยปลายบัวแบบนี้นะทั้งหมดเลยลองดูนะ 6-7 เล่มนะครับเอาเป็นเซตของล้านนาปลายบัวไปให้เพื่อนๆได้ชม เนี่ยเห็นไหมครับว่าลวดลายก็จะมีหลากหลายแต่ว่าดาบที่ผมไปโชว์เนี่ยมีลวดลายที่ค่อนข้างสวยงามนะครับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาศาสตราวุธโบราณไม่ว่าจะเป็นดาบหวายดาบลูกในงานนี้ก็มีกลุ่มเพื่อนๆนะครับเอาอาวุธในแต่ละคนที่อยากจะปล่อยอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆในงานสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ในงานในการเลือกที่จะไปครอบครองผิดผู้ผิดผู้ถูกนะแล้วตอนนี้ผมอยู่บนดอยไงมันเลยหนาวป่ามันเริ่มคันๆ
มันหนาว
อย่าลืมนะครับ วันเสาร์ที่ 6วันเสาร์เนี่ย <laughs> เดี๋ยวละ ไม่ต้องตัดนี่ไม่ต้องตัดปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ไม่ได้ตดไม่ได้ตด
นะ
ไม่ได้ตด
วันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2568 ศาสตราล้านนาเขลางนคร วัดปงสนุกเหนือจังหวัดลำปาง ใครเจอผม ผมจะขอสัมภาษณ์ท่านนะครับ
ห้ามเดินหนี
ห้ามเดินดีนะในร้านเราไปสนุกร่วมกันในเรื่องของ ศาสตราเพื่อนและมิตรภาพ